But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel เนาะค่ะพี่น้องค่ะเช้านี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งเนาะค่ะของการไปโรงเรียน แต่คลิปนี้เป็นคลิปเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นคลิปเก่าของคลิปหมู่ว่านนี้แต่ละคลิปแต่ละคลิปของวิไลวิไลเฮ็ดมื้อนี้แล้วออกมื้ออื่นจังซี่นะคะพี่น้องค่ะอันมื้อนี้ก็เป็นความซวย <laughs> พี่น้องคะเป็นความซวยของวิไลเนาะค่ะพ่อใหญ่ซ่อมรถได้แล้ว เอ้าพ่อว่ามีรถมอไซค์แล้วได้มอไซค์อีเฒ่าสิไปส่งอีเฒ่า <laughs> ไปส่งอีเฒ่าก็คือไปส่งเด็กโคงแต่ว่าสภาพบรรยากาศบ่เป็นใจค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ได้นั่งรถเมล์ไปอีกคือเก่าค่ะแต่บ่ย้านหรอกค่ะบ่กลัวหรอกค่ะชินหรอกค่ะพี่น้องค่ะนั่งไปเที่ยวหนึ่งกลับมาเที่ยวหนึ่งทีนี้เฮาก็ฮู้แล้วเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะพอขึ้นไปก็บ่ยากดอกค่ะพี่น้องค่ะมันบ่มีกระเป๋ารถเมล์คือบ้านเฮาเนาะแบบว่าอันรถเมล์บ้านเพิ่นเขาเจ้าก็แบบว่าสะดวกสบายแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตรงเวลาเป๊ะๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีกระเป๋ารถเมล์เหมือนบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องบ้านเขาเจ้าก็สิซื้อตั๋วเป็นเดือนหรือว่าซื้อตั๋วแล้วเที่ยหนึ่งเขาเจ้าก็ขึ้นลงขึ้นลงไปตามอ่าอ่าปกติวิสัยของเขาเจ้าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะของวิไลก็คือพ่อใหญ่ซื้อตั๋วให้ก็ใช้ได้ประมาณห้าหกรอบแต่ละครั้งบาดนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องวิไลขอบอกเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิบหกยูโรพุ่นเด้ค่ะแพงอยู่เด้ค่ะพ่อใหญ่เลยบอกว่ามาเปรียบเทียบกับการป่าไปส่งวิไลขับรถมอไซค์ไปส่งหรือว่าขับรถยนต์ไปส่งไปกลับพ่อใหญ่ว่าขับรถไปส่งดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะ
ถนนซ่อม พี่น้องคะเขาซ่อมถนนต้องเดินอ้อมไปอีกบาดนี้ แม่นบ่น้อทางนี้ไปได้บ่น้อโอเคคิดว่า <laughs> คิดว่ามันทะลุกันได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่มั่นใจ ถนนทางเข้าหลังโรงเรียนฝนเอาบ่แม่นฝนเขาซ่อมเขาซ่อมหน้าปากซอย เดินไปก่อน <laughs> แม่นบ่อันฝนเจ้ากรรมพี่น้องเอ้ยฝนเจ้ากรรมจังใดจังมันตก อยู่พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวสิไปส่งตอนเช้าเอารถมอไซค์มาส่งบัดนี้ <laughs> ฝนตกบัดพ่อมาฮอดโรงเรียนกันลงเม็ดลงเม็ดปล่อยๆแม่นบ่น้อแม่นทางบ่น้อโอ้แม่นอยู่ <laughs> เห็นยายอันนั้นแล้วเดินก็เลยเดินตาม ฝนจังใดจังมาตกพ่อใหญ่เลยบ่ได้มาส่งนะคะพี่น้องค่ะก็เลยเดินทางมากับรถเมล์เหมือนเดิมอ้อมันลัดออกตรงต้นแอปเปิลนี่ค่ะ นี่นั่นมันลัดออกตรงต้นแอปเปิลนั่นทางตรงนั้นที่วิไลเดินมาทางทางเรือมันจะเป็นทางลัดนั่นค่ะต้นแอปเปิลแล้วก็ทางไปเขาเฮ็ดถนนเขาซ่อมแซมถนนพี่น้องค่ะเขาซ่อมแซมถนนเนาะนั่นฝนก็ลิ่นปล่อยๆปล่อยๆน้อยๆละค่ะพี่น้องค่ะพอไงเราบ่อยากให้นั่งรถเมล์มากเพราะว่าอย่างเราว่ามันแพงกว่าการที่เราขับรถมาส่งหรือว่าขี่มอไซค์มาส่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาค่ะพี่น้องค่ะถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวจังพอกันไหมคุยกันไหมเนาะ
ฝนฟ้าตกบ่หยุดบ่เซามืดมื้อมืดเว็นพี่น้องค่ะอากาศเปียกชื้นเชอะแฉะไปตลอดค่ะ นี่ก็เลิกโรงเรียนก็ได้เวลาแล้วค่ะ เดินทางกลับบ้านนี่ก็คือทางกลับบ้านไอ้รถเมล์ที่ผ่านน่ะบ่แม่นรถเมล์ที่วิไลเรียนเด้ค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นรถเมล์ที่วิไลนั่งไปโรงเรียนเด้
ยามฟ้ามืดครึ้มฟ้าร้องหึมหึมน่าเสียวใจ <laughs> ก็เสียวใจดังเนาะพี่น้องค่ะไปเฮ้ยทั้งเช้าทั้งบ่ายฝนก็ตกฝนตกจังสี่ตลอดอันมีเรื่องว่าตลกให้ฟัง <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปหับวิไลพี่น้องค่ะลืมหมวกกันน็อกกลับมาคือเก่าวิไลก็ได้นั่งรถเมล์กลับคือเก่าเอาจังไปคุยกันอยู่เฮือน
นั่นล่ะค่ะช่วงเลิกโรงเรียนพ่อใหญ่ไปรับเนาะค่ะเพราะว่าฝนหยุดไปช่วงหนึ่งแล้วพ่อใหญ่ไปรับแต่ว่าไปถึงโรงเรียนพี่น้องค่ะลืมหมวกกันน็อกวิไลก็นั่งรถมากับเพิ่นบ่ได้คือเก่าสุดท้ายพ่อใหญ่ก็ได้ขับมาผู้เดียวแล้วก็มาถ่าวิไลอยู่เฮียนค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มายืนส่องเบิ่งว่าวิไลมาฮอดเฮียนบ่สงสัยย้านวิไลไปมีกิ๊กเนาะพี่เพิ่นย้านวิไลไปมีกิ๊กคือใดบุพี่น้องค่ะเว้าก็เว้าไปเนาะค่ะบ่แม่นดอกค่ะก็เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนไปเนาะค่ะเพิ่นก็ออกมาเบิ่งว่าเออเวลาพอที่วิไลสิได้กลับมาแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นไปรับบ่ได้เพิ่นขี่มอไซค์ไปรับบ่ได้เพราะว่ามันฝนตกเพิ่นก็ออกมาแค่เออเวลาแล้วเวมาไปเนาะจั่งใดไปเนาะบัดนี้วิไลก็เลยบอกว่าฉันรู้แล้วฉันชินแล้วแค่ไปคนเฮาบ่ต้องสอนหลายดอกค่ะแค่ครั้งเดียวสองครั้งโอเคค่ะจำใส่หัวจำใส่สมองเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝนซาไปนั่นแล้ววิไลก็เห็นว่าดอกไม้อยู่หลังบ้านโอ้เป็นของเพื่อนบ้านบ่แม่นของเฮียนวิไลดอกค่ะเป็นรั้วข้างบ้านเนาะค่ะเห็นมันงามดีก็เลยถ่ายพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนค่ะผักคะน้าวิไลก็งามขึ้นแล้วเด้อสิได้กินอยู่เด้อค่ะมันโดนบ่น้อผักคะน้าถ้าฝนตกดูๆดีๆจังซี่เนี่ยรู้สึกว่าสิได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่าคะน้ามันทนหนาวได้เนาะคะน้ามันก็มาจากเมืองจีนบ่ค่ะพี่น้อง อันต้นหมอกต้นไม้ที่พ่อใหญ่ปลูกก็โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องค่ะวิไลเอาภาพนี้มาให้เบิ่งหรือว่าวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่หลานสาวส่งมาให้จากบ้านว่าตอนนี้หญ้าอยู่เฮียนวิไลมันรกขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นไม้ต้นไหลมันเป็นจังใดหญ้ารกขนาดไหนฝนตกลงมาเป็นจังใดพี่น้องค่ะบาดนี้ละเบิ่งแหน่เบี้ยบักเขือเบี้ยบักนาววิไลก็งามคักค่ะเพราะว่าอยู่บ้านฝนเริ่มมีแล้วเนาะพี่น้องฝนเริ่มตกแล้วเบี้ยผักอีตูที่วิไลหว่านไว้พี่น้องค่ะวิไลหว่านถิ่มไว้แล้ววิไลก็มาได้นี่พี่น้องหว่านเม็ดถิ่มไว้แล้ววิไลก็มาแค่บ่กี่อาทิตย์พี่น้องค่ะเบิ่งผักอีตูวิไลแน่นี่วิไลหว่านถิ่มไว้อันรุ่นหลังนี่งามแล้ว เฮ้ยคือหนอดผักอีตูเด้อยากกินอ่อมเด้ค่ะพี่น้องค่ะอันต้นข้างๆต้นอัน พริกไทยนี่อย่าไปเบิ่งมันเถอะค่ะเพราะว่าน้องให้ปลูกไว้ค่ะเพราะว่าน้องเอามาน้องปลูกแล้วมันบ่ใหญ่บัดเจ้าของเอามาปลูกมันคืองามแท้นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่น้องสาวหรือว่าหลานสาวเนาะค่ะเนาะพากันไปดูแลเฮียนแล้วก็เบิ่งเฮียนเบิ่งแยงแข้งเฮียนให้วิไลละเพิ่นกะหลานก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะว่าป้าป้าเป็นจังซี่จังซี่แล้วว่าซั่นต้นอันนั้นขึ้นต้นอันนี้ดับต้นอันนั้นตายต้นอันนี้งอก <laughs> ตามประสาล่ะค่ะช่วงนี้เนาะบ้านเฮาฝนกำลังตกฝนกำลังมาฝนฟ้าเป็นจังไดฝนฟ้าดีพี่น้องเอ้ยได้กินต้มอึ่งก็ขึ้นฮอดวิไลในเด้อพี่น้องค่ะเว้าเลี้ยงต้มอึ่งหมู่บ้านนี่ก็โทรบอกน้องว่าอันนั้นซื้ออึ่งมาให้กูในเด้อว่าซั่นโทรบอกน้องพี่น้องค่ะให้สั่งให้น้องซื้อไว้ สองพัน ให้เขานอกใส่ช่องฟิตเอาไว้แล้วก็ให้เขาเฮ็ดปลาแดกอึ่งเอาไว้แล้วก็สั่งว่าเลือกเอาตั้งแต่โตไข่ๆซื้อเอาตั้งแต่โตไข่ๆว่าซั่นแพงสามมันว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ปู่สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะรักนะจุ๊บๆค่ะพี่น้อง